สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับตลาดโรงเกลือกันค่ะ ตลาดโรงเกลือหรือตลาดบ้านคลองลึก ตั้งอยู่ที่บ้านโรงเกลือ ตำบลคลองลึก อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้วค่ะ ลักษณะของตลาดโรงเกลือนะคะ ก็จะเป็นเรือนแถวไม้มุงสังกะสี แบ่งออกเป็นล็อกๆค่ะ มีร้านค้าทั้งหมดถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ล็อกเลยนะคะ สินค้าส่วนใหญ่ภายในตลาดโรงเกลือนะคะ ก็จะมาจากประเทศกัมพูชาค่ะ มีทั้งสินค้าพื้นเมืองของเขมรเอง ของจีน ของรัสเซีย แล้วก็มีของไทยบ้างเป็นบางส่วนค่ะ
ตลาดโรงเกลือเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุด มีมูลค่าการเก็บภาษีศุลกากร ในยุคการค้าที่เฟื่องฟู เคยเก็บภาษีได้มากเป็นอันดับสอง รองจากท่าเรือคลองเตยนั่นเองค่ะ
ในอดีตบริเวณตรงนั้นเอาไว้ใช้เก็บเกลือเพื่อนำไปขายกับชาวกัมพูชาและนำไปทำปลาเค็ม ต่อมาความใช้เกลือลดน้อยลงจึงประกอบด้วยการเกิดการสู้รบภายในประเทศกัมพูชา ประสบด้วยการเกิดทุพพิกภัย ประเทศไทยจึงเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาดังกล่าว
ตลาดโรงเกลือ จัดเป็นตลาดที่ขายเครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องมือเครื่องใช้ ที่จำเป็นแก่การดำรงชีวิตมาตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และได้ถูกเรียกว่าตลาดโรงเกลือครับ
ในปัจจุบันนะคะ ตลาดโรงเกลือเนี่ยได้มีการพัฒนาเป็นตลาดชายแดนที่มีขนาดใหญ่มากค่ะ มีสินค้าราคาถูกนานาชนิดค่ะ ทั้งของไทย จีน เขมร เวียดนาม ให้ประชาชนทั่วไปและนักท่องเที่ยวนะคะ สามารถได้เลือกซื้อกันเลย ในแต่ละวันนะคะ จะมีประชาชนเข้ามาจับจ่ายซื้อของที่ตลาดโรงเกลือเนี่ยเฉลี่ยวันละ หนึ่งหมื่น คนต่อวันเลยค่ะ ซึ่งถือว่าตลาดโรงเกลือเนี่ยเป็นตลาดการค้าชายแดนที่ทำเงินเข้าประเทศได้มากที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะ
ประวัติของตลาดโรงเกลือนะคะ ในอดีตตลาดการค้าชายแดนของฝั่งชาวกัมพูชา หรือตลาดปอยเปต ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับอำเภออรัญประเทศของไทย นับเป็นตลาดการค้าที่สำคัญของชาวกัมพูชา และเป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนไทยที่รู้จักกันเป็นอย่างดี นิยมข้ามแดนไปเที่ยวกันอย่างคึกคัก แต่ตลาดปอยเปตนั้นต้องซบเซาลงเพราะเหตุการณ์สงครามในอดีตของชาวกัมพูชาค่ะ
เมื่อเหตุการณ์สงบลงนะคะ ปอยเปตก็ได้กลับมาพลิกผันอีกครั้ง การค้าในตลาดชายแดนก็ขยับเข้ามาไทยมากขึ้น โกดังที่เก็บเกลือเนี่ยก็ได้ส่งออกไปขายที่กัมพูชาค่ะ จึงเรียกกันว่าตลาดโรงเกลือ ตลาดโรงเกลือเนี่ยเปิดให้บริการวันที่ สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ค่ะ
มีพื้นที่กว้างขวางราว หกสิบหก ไร่ ปลูกโรงเรือนเรียงรายกว่า สี่สิบ หลัง แต่ละหลังแบ่งออกเป็นแผงร้านค้าหลายสิบร้าน หากนับรวมกันทั่วทั้งตลาด นับได้ว่ามีหลายร้อยร้านกันเลยทีเดียว
สินค้าที่น่าสนใจในตลาดโรงเกลือมีมากมายหลายอย่างด้วยกัน ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันดีคือ เป็นแหล่งเสื้อผ้ากระสอบหรือเสื้อผ้ามือสองคุณภาพดี มีทั้งกางเกงยีน เสื้อยืด เสื้อเชิ้ต เสื้อกันหนาว รองเท้าหนัง เป็นต้น
สิ่งที่น่าสนใจซื้อหาไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าสินค้าอื่นคือข้าวของเครื่องใช้อย่างเครื่องจักสานทั้งทำมาจากไผ่และหวายจากกัมพูชา มีทั้งตะกร้า กระจาด กระบุง นอกจากนี้ยังมีของเล่นเด็ก เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องกระเบื้อง ถ้วยชาม ชุดน้ำชาจากจีนและเวียดนามค่ะ
ที่ตั้งของตลาดโรงเกลือตั้งอยู่ที่ บ้านดงงู หมู่ เจ็ด ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เวลาเปิดทำการของตลาดโรงเกลือ เปิดทุกวัน ณ เวลา เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ในอดีตมีการปล่อยรถจักรยานให้เช่าวันละ ยี่สิบ บาท แต่ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงโดยใช้รถจักรยานยนต์หรือรถกอล์ฟแทน การเดินทาง ขึ้นรถสองแถวจากอำเภออรัญประเทศถึงตลาดโรงเกลือ ค่าโดยสาร เจ็ด บาท ขึ้นรถจักรยานยนต์ ค่าโดยสารประมาณ ห้าสิบ บาทค่ะ